N P U Talk.
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ สู่รายการ NPU Talk ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ ได้รู้จักเรื่องราวและตัวตนของคนม.Nakhon Phanom ที่น่าสนใจค่ะ หากเรากล่าวคำว่ามหาวิทยาลัยค่ะ คงมีหลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าในมหาวิทยาลัยนั้น มีการเรียนการสอนแค่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท หรือว่าปริญญาเอกค่ะ แต่ว่าที่ม.Nakhon Phanom ของเราค่ะ มีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลค่ะ ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ปวช ปวส ปริญญาตรี โท แล้วก็เอก นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีหลักสูตรระยะสั้นที่เป็นหลักสูตรนานาชาติอีกมากมายค่ะ และในวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะ คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิทธิพงศ์ อินทรายุทธค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาชีวศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้สบายดีไหมคะ
ช่วงนี้ก็สบายดีนะครับ แต่ว่าใกล้จะเปิดภาคเรียนแล้วครับ ในเรื่องของการดำเนินการหรือการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับนักศึกษาในระดับอาชีวศึกษา ซึ่งมีระดับปวชและปวสก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพ และก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ซึ่งมหาวิทยาลัยนครพนมเราเนี่ยครับก็การแบ่งส่วนราชการ การจัดการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษาของเราเนี่ยมีหลายๆคณะหลายวิทยาลัย
อืม อืม หลายหลักสูตรค่ะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ของเราอย่างเช่นในส่วนของของการจัดการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษาเนี่ยจะมีที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ วิทยาลัยธาตุพนม
ค่ะ
วิทยาลัยนาวา
ค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีสงคราม
ค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงครามและก็วิทยาลัยการบินนานาชาติ
อุตสาหกรรม ค่ะ ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีด้วยใช่ไหม
และก็ที่สำคัญก็มีคณะเกษตรใช่ครับครับผม
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้ครับจะเห็นว่าในคณะวิทยาลัยต่างๆนะครับ มีทั้งผู้ปกครองพานักศึกษามามอบตัวนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆในการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
หลายๆวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ไปแล้วด้วยครับ
อ๋อเป็นระดับคณะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเป็นระดับคณะครับ
ค่ะและใน part ของมหาวิทยาลัยในภาพรวมจะมีน้องๆมาร่วมปฐมนิเทศด้วยไหมคะอาจารย์
ในปีนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นข่าวข่าวที่ดีมากๆนะครับข่าวดีน่าจะเป็นลักษณะของการสร้างลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรร่วมกัน
ข่าวดีอ่า
เช่นก็จะมีลักษณะของการปฐมนิเทศของนักศึกษาปตรีปริญญาตรี ปวชปวส
ปชวส
พร้อมกันนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะจัดที่หอประชุมใหม่
อืมค่ะ อ๋อหอประชุมอนุภาคลุ่มน้ำโขง
ของ ใช่ครับ
อ่า ค่ะ
ที่ตรงนั้นครับคือเราก็จะเป็นลักษณะของเป็นการเปิดหอประชุมด้วยแล้วก็จะจัดพร้อมพร้อมกัน
อืม อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะของการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ที่ทำให้คนนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยเกิดความ
ภาคภูมิใจ
รัก ความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยนครพนมครับ
อ่า ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ แล้วก่อนหน้าที่อาจารย์จะมารับผิดชอบเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาชีวศึกษาเนี่ยค่ะ อาจารย์ดำรงตำแหน่งอะไรมาก่อนคะ
ผมนะครับก็คือเป็นอาจารย์ที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ
อุตสาหกรรม
ซึ่งอยู่ที่บ้านภูเขาทองนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับเป็นเป็น
อ๋อ
เป็นแคมปัสหนึ่งนะครับเป็นแคมปัสของ
พนมบุรีใช่ไหมคะ
พนมบุรินทร์ครับ
อาจารย์เป็นสาขาอะไรคะที่อาจารย์สอนอ๋ออาจารย์เป็นอาจารย์ไฟฟ้า
ไฟฟ้าครับเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรมครับ
อืมค่ะสอนทั้งปวชปส
ครับผม ตอนนี้ครับที่สาขาไฟฟ้าครับเป็นสาขาที่น่าจะเป็นสาขาเบื้องต้นเลยครับที่เปิดปชปส ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก
โอ้ครอบคลุมเลยโอ้
ครับ ครับ
มาเรียนที่นี่แบบว่าตั้งแต่ปวสจบปเอกเลย
เพียง มามาเรียนที่นี่คือ ใช่ครับ ขาดแต่อนุบาลกับมัธยมเท่านั้นเอง
<laughs> อาจจะต้องสอดแทรกหลักสูตรนี้เข้าไปในในที่โรงเรียนสาธิตของเราใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อค่ะอาจารย์อาจารย์คะเราบทบาทหน้าที่ในเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาชีวศึกษาค่ะรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับตามตามตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากท่านอธิการนะครับก็คือในส่วนของฝ่ายอาชีวศึกษาเองนะครับก็จะดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการจัดการการเรียนการสอนนะครับเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรเอง
ค่ะ อืม
รวมทั้งการประกันคุณภาพนะครับ
อืม
ดูในลักษณะของก็คือเป็นบริบทโดยรวมของอาชีวะทั้งหมดซึ่งจะมีประมาณห้าคณะวิทยาลัย
อืม อืมค่ะ
ที่จัดการเรียนการสอนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
ซึ่งจะเห็นว่าในเรื่องของการหลักสูตรเนี่ยเราก็จะต้องมีการพัฒนาหลักสูตรนะครับของเราเนี่ยมีการ เปิด หลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปวช ปวสเนี่ยหลากหลายประเภทวิชาเช่นประเภทอุตสาหกรรมนะครับประเภทบริหารธุรกิจประเภทเกษตรกรรมนะครับหรือเรื่องของการโรงแรมเราก็เปิดการเรียนการสอนทั้งทั้งทุกๆระดับครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ยังมีช่างอากาศยานด้วยใช่ไหม
ช่างอากาศยานคือจะเป็นช่างที่ที่เป็นของคณะ วิทยาลัยการบิน
วิไล วิไลการบินและการศึกษาและวิจัยนานาชาติใช่ไหมคะ
โอ้ครับอาจเป็นชื่อใหม่นะครับแต่เป็นชื่อที่ใช่ครับ
<laughs> ชื่อใหม่ใช่เขาเป็นเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะอ่าแล้วในส่วนของ
ถูกครับ
สายสายงานทางไอสายอาชีพหรือสายงานทางด้านอาชีวศึกษาเนี่ยค่ะยังมีความสำคัญอย่างไรในระบบการศึกษาของเราค่ะ
การเรียนทางด้านอาชีวศึกษาครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นการเรียนการการเรียนที่มุ่งให้ผู้เรียนนั้นมีความรู้มีทักษะในการที่จะไปประกอบอาชีพให้สอดคล้องตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน
อาชีวะ อืม อืมค่ะ
นะครับซึ่งจะเห็นว่าในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการอาจจะเป็นในเรื่องของการเทียบความรู้เทียบประสบการณ์การเอา ไปเรียนแบบ non degree แล้วมาเทียบประสบการณ์การฝึกงานต่างๆเนี่ยมามามาเหมือนกันซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งไปสู่การประกอบอาชีพเน้นประสบการณ์เป็นหลักแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการสร้างเครือข่ายมีเครือข่ายกับภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็พวกเอกชนต่างๆในการที่จะพัฒนาประเทศ
อืม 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 อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของ อาชีวศึกษาเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเราอาจจะมองย้อนในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
รวดเร็วค่ะ
ดังนั้นครับการจัดการเรียนการสอนที่ในระดับอาชีวศึกษาเนี่ยคือมุ่งให้คนมีความรู้มีทักษะและก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีด้วยครับ
อืมใช่ใช่ค่ะอาจารย์คะแล้วหลักสูตรที่โดดเด่นของอาชีวะเนี่ยค่ะคือมีสาขาอะไรบ้างคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของมอเราเลยว่าถ้ามาเรียนอาชีวะที่มอนครนั้นหลักสูตรเนี้จะมีความโดดเด่นมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หลักสูตรที่โดดเด่นในทางด้านอาชีวะของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ
อืมค่ะ
จะเห็นว่าในส่วนของที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ที่ดูเหมือนว่า เป็นที่ต้องการของ New S Curve นะครับในเรื่องของการซ่อมอากาศยานนักศึกษาการบิน
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานค่อนข้างสูง
ค่ะ
ทีนี้จะเห็นว่าในสาขาอื่นๆมีความจำเป็นมีความโดดเด่นไหม อย่างเช่นในส่วนของอุตสาหกรรมพื้นฐานโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างยนต์ช่างกลพวกนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานที่
อืม
ไม่สามารถที่จะขาดได้เลย
ทิ้งอ่าค่ะอาจารย์
นะครับ เป็นเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานจริง
คือต้องเรียนพื้นฐานพวกนี้มาก่อนถึงจะไปต่อยอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ คือในอ่าเป็นลักษณะที่ว่าในโรงงานทุกๆโรงงานในภาคอุตสาหกรรมทุกๆภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานมีงานพวกนี้ที่จะต้องเป็นรองรับเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
ดังนั้นจะขาดไม่ได้
อืม
นะครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่บอกว่าเอ๊ะอะไรที่แบบของหลักสูตรของม.Nakhon Phanom ที่เป็นจุดเด่นเราจะทำอย่างไรที่จะให้หลักสูตรของมหาหลักสูตรระดับปวชปวสของมหาวิทยาลัยนครพนมน่ะแตกต่างจากหลักสูตรของอาชีวะโดยทั่วไป
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำสร้างเครือข่ายในเรื่องของการส่งนักศึกษาออกไปฝึกประสบการณ์โดยตรง
อืมค่ะ
กับทางด้านบริษัทเพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์ในการทำงานจริงปฏิบัติงานจริง
อืมค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มุ่งหวังและก็คาดหวังไว้ก็คือในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดอย่างไรให้เรียนปวสเรียนปวสสองปีต่อยอด
ไปปอตรี
ปริญญาตรีสี่ปีเนี่ยสามารถต่อยอดกันได้อย่างอย่างอย่างเชื่อมโยงกันสอดคล้องกัน ได้ชัดเจนตรงนี้ครับอย่างเช่น
อืม
การเรียนปตรีสี่ปีนะครับก็คืออาจจะต้องเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยกิตแต่ถ้าเรียนที่ม.Nakhon Phanom พอมาถึงระยะหนึ่งแล้วคือแปดสิบหน่วยกิตแล้ว
หมายถึงว่าเรียนปวส
อาจจะจบอาจจะได้วุฒิปวสด้วยแล้วก็ต่อปริญญาตรีต่อ
อ่า ค่ะ อีกสองปี
ครับตัวนี้เรากำลังที่จะมีแนวทางในการที่จะพัฒนาหลักสูตรเรา
อืมให้เชื่อมโยงกันใช่ไหมเพื่อน้องๆจะได้ไม่เสียโอกาสเผื่ออยากจะเรียนต่อปริญญาตรีอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์คะแล้วในส่วนของ
ในลักษณะเชื่อมโยงกันครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องเลือกเรียนอาชีวะที่มอนครพนมคะอาจารย์
ถ้าพูดถึงความแตกต่างนะครับของ อาชีวะของมหาวิทยาลัยนครพนมเราอาจจะพูดถึงในสามประเด็นก็ได้ครับที่ผมนึกได้แล้วก็หยิบยกมามาเล่าสู่กันฟังเนาะ
เออค่ะ
ในเรื่องเรื่องของลักษณะของบุคลากรของเรานะครับจะเห็นว่าบุคลากรของเราเนี่ยนอกจากจะมีการจัดตามที่ได้นำเรียนไปก็คือเรามีเปิดเรียนเปิดสอนคือระดับ ปวชปวส
อนุบาลอ่า
ปริญญาตรีปริญญาโท
ค่ะ
ปริญญาเอก
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าหลักสูตรปวช ปวส ของเราเนี่ยบุคลากรของเราคือมีการสอนทำวิจัยโดยตรงเบื้องต้นนั่นหมายความว่าคือองค์ความรู้ที่เกิดจากการทำวิจัยในหรือการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมันก็นำส่วนหนึ่งมาประยุกต์ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนในระดับปวช
อืม
ปวส ได้
อ๋อค่ะ
อันนี้ประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของบุคลากรของเรามีความโดดเด่น
ค่ะ
ประเด็นที่สองครับจะเห็นว่าในส่วนของครุภัณฑ์วัสดุครุภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยนครพนมเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับและก็มีจำนวนพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
กับจำนวนกับนักศึกษาของเรานะครับ
นักศึกษา อ๋อค่ะ
มั่นมั่นใจได้ว่าวัสดุครุภัณฑ์ของเราเนี่ยทันสมัยและก็
มีความพร้อม
มีมีเทคโนโลยีที่
ใหม่ๆ
ใหม่ๆ
อา
นะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะ
เยอะเลยอ๋อค่ะ
ครับ อีกอันนึงครับประเด็นในเรื่องของที่เรากำลังจะเชื่อมโยงว่าหลักสูตรของเราจะทำอย่างไรให้เป็นหลักสูตรที่สามารถที่จะมุ่งไปสู่ทางด้านในระดับสากลได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายการส่งให้ผู้ผู้เรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติงานได้จริง
ค่ะ อา ค่ะ
เนาะแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะไป
ฝึกประสบการณ์
ทำงานฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ
ค่ะ เรามีหลักสูตรที่ส่งนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์ที่ต่างประเทศไหมคะอาจารย์อาชีวะเนี่ยค่ะ
ตรงได้ ครับในส่วนของการการเรียนของระดับอาชีวศึกษาของเรานะครับการฝึกงานของเราเนี่ยมีทั้งการส่งในส่งในประเทศนะครับส่งไปต่างประเทศก็มีนะครับอย่างเช่นในเรื่องของโครงการของโครงการโคเซนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะมีที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีส่งนักศึกษาไปฝึกฝึกงานฝึกประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีเหมือนกันครับ
อาจารย์คะอาจารย์มีข้อคิดในการทำงานยังไงบ้างคะ
จากข้อคิดการการทำงานนะครับก็คือในเมื่อเบื้องต้นเนี่ยนะครับเมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้มันเต็มที่นะครับแล้วก็จริงจังกับมันนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นกับ
อืม
ซีเรียสอะไรกับ
ซีเรียสมาก
ใช่ครับถ้าถ้าซีเรียสมากเราก็จะไม่มี
<laughs> ค่ะ ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ
ไม่มีความสุขครับ
แล้วปกติอาจารย์เวลาว่างค่ะอาจารย์ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของเวลาว่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่อยากจะไปไหนครับอยากจะอยู่บ้านสบายๆเนาะ
introvert ใช่ไหมคะ <laughs> อยู่บ้านเหมือนนุ่นเลยอยู่บ้านฟังเพลงดูหนังไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นการพักผ่อนของเราอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดการทำงานให้กับบุคลากรม.Nakhon
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
Phanomของเราหน่อยค่ะอาจารย์
ครับในส่วนของบุคลากรของเรานะครับถือว่าเป็นบุคลากรที่ทางการศึกษาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าการที่เราเป็นบุคลากรทางการศึกษาเราจะต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับผู้เรียน
อืม ค่ะ
ดังนั้นครับอยากจะฝากถึงบุคลากรของเราคือพัฒนาตนเองให้ต่อเนื่องตลอดเวลาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเพื่อส่งถ่ายความรู้
อืม
ทักษะต่างๆให้กับนักเรียนของเราครับ
อืมค่ะและนี่คือข้อคิดของท่านอาจารย์นะคะและและก็หวังว่าวันนี้นะคะการพูดคุยในวันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเป็นอย่างมากเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิทธิพงศ์อินทรายุทธเป็นอย่างสูงค่ะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและใน อี พี ถัดไปนะคะเราจะพบกับท่านผู้บริหารท่านใดนะคะขอขอให้ท่านผู้ชมนะคะได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ต่างๆนะคะในช่องทางการสื่อสารของม.Nakhon Phanom ของเราบริเวณหน้าจอนี้นะคะและในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่ร่วมรับชมกับเราในวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
N P U Talk.